โอเคครับผมก็ขอ กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LOLPesX2 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น แรงค์นะครับผม โดยแรงค์ของผมจะอยู่ที่ Division 7 นะครับ ก็ทีมที่ผมจะใช้ลงก็ประมาณนี้นะครับ เป็นทีมเพชรในตมที่ผมหามาได้นะครับ ส่วนตัวสำรองก็จะมีการ์ด Player of the Week นะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ ตัวนี้นะครับ เอาไว้เปลี่ยนแทนกูตัวนะครับ โอเคเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ๊ยยังไม่เจอ โอเคเจอแล้ว ค่าพลังทีม 2003 ส่วนมากที่ผมเจอค่าพลังทีมน้อยๆ ผมจะแพ้ตลอดนะครับ อือหือ กูตัวไม่ฟิต โกดินไม่ฟิตก็ เอาตัวนี้มาแทน แรดฟอร์ดก็ไม่ฟิต โอเคไม่เป็นไร เรามาดูทีมเขากันนะครับ อือหือ มากับเมสซี่ร่างใหม่นะครับ โอเค ไปลุย แพ้หรือชนะผมเอาลงหมดนะครับ ถือว่าค่อยๆเก็บประสบการณ์นะครับ โอเคครับ ทางฝั่งแมนยูได้เป็นเจ้าบ้านนะครับ สวย โอ้โห มากาเลเล่ช้า สวยยังดักได้อยู่ อือหือ คอสซ่า คอสซ่า เอ้ย เป มาที่เปดี้ มากาเลเล่ดักได้ สวย เคียซ่า ไปที่คอสติก อือหือ โดนดักทางบอลได้นะครับ สวยอิเนสตา คาซิเมโร่ยังดักได้อีก สวยคอสติกดักได้ ไหลมาให้อเดยามี่ยิงเรียบร้อย เขา เหมือนเขาจะเล่นเป็นเน้นโยนบอลไกลนะครับผม กองหน้าเขาตัวเตี้ยแต่เขาเน้นเปิดบอล โอเค เปเป้ยังดักได้ มาที่กูตัว มาที่คอสซ่า ส่งพลาด สวยดักบอลได้ ไม่งั้นถ้าดักไม่ได้นี่น่าหวาดเสียวนะครับ เคลียร์ไม่ได้ สวยกูตัว โอ้โห คาซิเมโร่เขาดักได้ มักกะเลเล่สวย โอ้โห เมสซี่ เมสซี่ อันตราย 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 สวย ส่งพลาด ไม่เป็นไร สวย ดักได้ ไปที่ เขาก็ดักได้ ดักเลย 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 สวย สกิลลามอส ให้มาที่เคียซ่า สวย ยังได้อยู่ ยังได้อยู่ โอ้โห พลาด อเดยามี่ไม่จับบอลนะครับ ไม่เป็นไร สวยยังดักได้อยู่ แต่บอลกระเฉาะไป เข้าทางฝั่งเขานะครับ โดนกระชาก สวยยังดักได้ ให้มาที่อเดยามี่ คาซิเมโร่ยังดักได้อีก สวยจบเกมนะครับผม อือหือ ติดบล็อกนะครับ เหมือนจะได้ เตะมุมหรือเปล่า โอ้โห อือหือ วาราน สวยเปเป้ ยังได้อยู่ อเดยามี่ และซัดพลังม่วงเรียบร้อย 2-0 นะครับผม
เขาซึ่งภาพนี้มันทำให้ผมโกรธสุดๆ ผมกำหมัดแน่นและเดินเข้าไปหาเพื่อดูว่าเกิดอะไรขึ้น ผู้ชายคนนั้นตัวใหญ่กว่าผมสองเท่า และผมได้ยินมาว่าผู้ชายที่มีกล้ามใหญ่โดยปกติจะเป็นคนเชื่องช้า ซึ่งทำให้ผมพอจะมีโอกาสชนะเพราะต้องสู้กัน ผมได้ทราบว่าเขาคือครูคนที่ยิม
โอ้โห
เขาจากไป
พลาดนะครับผม
ว่าไม่ชอบวิธีที่คุยกันแบบนี้เธอเริ่มกล่าวหาว่าผมหึงหวงเกินไป เราทะเลาะกันครั้งใหญ่ถึงกับไม่คุยกัน2 วัน หลังจากนั้นผมก็ทนไม่ไหวและไปขอโทษเธอก่อน แต่ผมอดคิดไม่ได้ว่าทุกครั้งที่เธอไปยิมโง่ๆนั่นเธอจะเจอกับเจคไร้สมองคนนั้นดังนั้นผมจึงเลิกงานก่อนเวลาเพื่อไปดูเธอไปยิมกับตา
คอสติกโล่งๆเลยครับ เปิด
ที่แถวนั้นตอนแรกเธอก็ดูใจดีแต่ไม่นานหลังจากนั้นเธอก็เปลี่ยนตารางของเธอไปเป็นตอนเช้า
โขก ไม่ได้จริงๆนะครับ บอลกระเฉาะเข้าทางแต่
ตอนไปยิมซึ่งหัวหน้า
ทีมเราเหมือนจะไม่จับบอลนะครับ
เริ่มพูดตลอดว่าต้องไปเจอกับแก๊งเพื่อนผู้หญิง
อือหือ
อยู่กับพวกเขาดึกหน่อยดังนั้นพวกเราจึงเริ่มใช้เวลาน้อยลงเรื่อยๆผมอยากไปเที่ยวกับพวกเธอด้วยแต่เธอก็ยืนยันว่ามันเป็นการไปเที่ยวของพวกเพื่อนผู้หญิงเท่านั้นและผมก็จะไม่รบกวนพวกเธอ
แทงพลาด อือหือ
แต่ทุกอย่างกลับแย่ลงอีกเฮเลนเริ่มเสพติดรูปลักษณ์
สวย ยังเป็น
ว่าเพื่อนๆเธอได้
โมเมนตัมยังเป็นของเราอยู่นะครับ
และเธอก็อยากดู perfect กว่านี้
โอ้โห เข้าทางเขา สวยมาเกเรเล่ดักได้ ให้มาที่อเดยามี่ อเดยามี่ให้เคียซ่า เคียซ่ายิง โอ้โห ติด
อยากทำจมูกเพราะแพทย์สัญญาว่าถ้าเธอตกลงทำจะให้ส่วนลดกับเธอ คุณรู้ไหมตอนที่เธอบอกผมเรื่องนี้ด้วยท่าทางตื่นเต้นสุดๆแล้วผมหมายถึงสภาพจิตเธอจะเป็นอะไรกันถ้าเอาแต่หลงใหลกับรูปลักษณ์ภายนอกอยู่แบบนี้
อือหือ โกยังปัดได้ เหนียวจริงๆ
วันจากลี
มาครับ เป็นลูกเปิดมุม
โมเธอนี่นา
สวยตรงกลางโล่ง โอ้โห โกเขาปัดนะครับ เขาไม่ให้ดูภาพช้าด้วยนะครับ ไม่เป็นไร มาครับ เปิดมุมลูกที่สอง โอ้ พลาดละ พลาดละ ได้หรือเปล่า ไม่ได้นะครับ พลาดจัดเลย อันซูฟาติดักบอลได้ สวย มากาเลเล่ ตัวลูกรักผมเองนะครับ มากาเลเล่ คาซีเมโร่เขาก็เล่นดีสวยทด2นาที โอ้โห ไม่ทัน สวยจบเกม ชนะ 2-0 นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เป็นเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ